หารผักผลไม้ที่มีหลากหลายนะคะก็คือ ผักต่างๆเช่นมันเทศแครอทผักโขมบีทรูทที่เป็นหอมๆของกระเทียมนะคะก็จะช่วย แล้วก็หอมใหญ่หรือหอมแดงนะคะก็จะช่วยภูมิต้านทานหวัดได้ดีนะคะที่มากในทุกวันควรรับประทานวิตามินซีให้เพียงพอนะคะแก่การทำงานของร่างกายได้แก่ผักใบเขียวนะคะ กับว่าเรากำลังที่จะปรับสภาพสู่อากาศ ของการเปลี่ยนแปลงในภูมิอากาศนั่นเองนะคะทำให้ผลค่ะและจะเป็นพวกผัก ที่ มันจะเป็นผักที่มีสารมีสาร อะลิซินอะลิซินนะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญต่อร่างกายช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสนั่นเองยังช่วยสุขภาพทางเดินอาหารที่ดีอาหารผักผลไม้ที่มีหลากหลายนะคะก็คือ ผักต่างๆเช่นมันเทศแครอทผักโขมบีทรูทดีในแก่ร่างกายของเราเนาะอาหารดีมีประโยชน์แก่ร่างกายของเราเราก็จะไม่นะคะต่างๆที่จะช่วยให้เรานะคะธัญพืชก็มีข้าวโอ๊ตเช่นผักโขม บรอกโคลีถั่วลันเตากีวีมะละกอฝรั่งและผลไม้รสเปรี้ยวนั่นเองนะคะรับประทานธัญพืชนะคะต่างๆที่จะช่วยให้เรานะคะธัญพืชก็มีข้าวโอ๊ตเช่นผักโขม บรอกโคลีถั่วลันเตากีวีมะละกอฝรั่งและผลไม้รสเปรี้ยวนั่นเองนะคะรับประทานธัญพืชแดงลงไปเพื่ออะไรคะเพื่อให้ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญต่อร่างกายช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสนั่นเองยังช่วยสุขภาพทางเดินอาหารที่ดีที่เป็นหอมๆของกระเทียมนะคะก็จะช่วย แล้วก็หอมใหญ่หรือหอมแดงนะคะก็จะช่วยภูมิต้านทานหวัดได้ดีนะคะเจ็บป่วยใช่ไหมคะค่ะด้วยรักและห่วงใยดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตาบ๊ายบายค่ะ อาจนำมาสู่โรคหวัดได้ดังนั้นนะคะการเลือกรับประทานอาหารก็จะทำให้ร่างกายเราช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนั่นเองป้อง อากาศเปลี่ยนแปลงเรามาแบ่งปันอาหารสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเรานะคะค่ะ อาหารเปลี่ยนแปลงอาจนำสู่เข้ามาอาจนำมาสู่โรคหวัดได้ดังนั้นนะคะการเลือกรับประทานอาหารก็จะทำให้ร่างกายเราช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนั่นเองป้องนะคะต่างๆที่จะช่วยให้เรานะคะธัญพืชก็มีข้าวโอ๊ตนะคะค่ะอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้ก็มีมากมายหลายอย่างนะคะเรามาแบ่งปันกันค่ะค่ะก็คือควรเลือกรับประทานอาหารผักผลไม้ที่มีหลากหลายนะคะก็คือ ผักต่างๆเช่นมันเทศแครอทผักโขมบีทรูทแคน <laughs> เบต้ากลูแคนนะคะนอกจากทำให้ร่างกาย ของเราอิ่มแล้วนะคะยังช่วยปรับภูมิคุ้มกันเพิ่มจำนวนการทำงานของเซลล์เสริมดีในแก่ร่างกายของเราเนาะอาหารดีมีประโยชน์แก่ร่างกายของเราเราก็จะไม่ ลดความเจ็บป่วยป้องกันการติดเชื้อนั่นเองนะคะเพิ่มกระเทียมในเมนูอาหารในแต่ละมื้อนะคะหรือหอมใหญ่หรือหอมเช่นผักโขม บรอกโคลีถั่วลันเตากีวีมะละกอฝรั่งและผลไม้รสเปรี้ยวนั่นเองนะคะรับประทานธัญพืชค่ะและจะเป็นพวกผัก ที่ มันจะเป็นผักที่มีสารมีสาร อะลิซินอะลิซินนะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญต่อร่างกายช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสนั่นเองยังช่วยสุขภาพทางเดินอาหารที่ดีนะคะอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนนะคะซึ่งจำเป็นต่อร่างกายของเราวิตามิน เอ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะแคน เบต้ากลูแคนนะคะนอกจากทำให้ร่างกาย ของเราอิ่มแล้วนะคะยังช่วยปรับภูมิคุ้มกันเพิ่มจำนวนการทำงานของเซลล์เสริมมีผลข้างเคียงนะคะก็คือเจ็บคอระคายคอมีน้ำมูกไหลดีในแก่ร่างกายของเราเนาะอาหารดีมีประโยชน์แก่ร่างกายของเราเราก็จะไม่มีพรีไบโอติกด้วยนะคะด้วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของแบคทีเรียต่อสุขภาพนั่นเองนะคะการเลือกรับประทานวิตามินซีให้เพียงพอนะคะก็นะคะต่างๆที่จะช่วยให้เรานะคะธัญพืชก็มีข้าวโอ๊ตแล้วก็แร่ธาตุสังกะสีนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันในขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะแบ่งปันสาระดีๆเพื่ออะไรคะเพื่อสุขภาพลดความเจ็บป่วยป้องกันการติดเชื้อนั่นเองนะคะเพิ่มกระเทียมในเมนูอาหารในแต่ละมื้อนะคะหรือหอมใหญ่หรือหอมข้าวมาเร่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำนะคะที่เรียกว่าเบต้ากูรู เบต้า กูคูกลูกันหวัดได้นะคะช่วยเสริม หากมีอาการไอเจ็บคอน้ำ ระคายคอนะคะอาการเหล่านี้ก็ บ่งบอกเราเหมือนค่ะอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนนะคะซึ่งจำเป็นต่อร่างกายของเราวิตามิน เอ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะอาจนำมาสู่โรคหวัดได้ดังนั้นนะคะการเลือกรับประทานอาหารก็จะทำให้ร่างกายเราช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนั่นเองป้องค่ะและจะเป็นพวกผัก ที่ มันจะเป็นผักที่มีสารมีสาร อะลิซินอะลิซินนะคะซึ่งเป็นสารภูมิคุ้มกันร่างกายนั่นเองนะคะค่ะแล้วเรามาแบ่งปันอาหารกันอีกนะคะจะมีอีกในจำพวกประเภทเนื้อสัตว์แล้วก็แร่ธาตุสังกะสีนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันในขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะแบ่งปันสาระดีๆเพื่ออะไรคะเพื่อสุขภาพกันหวัดได้นะคะช่วยเสริม หากมีอาการไอเจ็บคอน้ำ ระคายคอนะคะอาการเหล่านี้ก็ บ่งบอกเราเหมือนภูมิคุ้มกันร่างกายนั่นเองนะคะค่ะแล้วเรามาแบ่งปันอาหารกันอีกนะคะจะมีอีกในจำพวกประเภทเนื้อสัตว์ข้าวบาเล่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำนะคะที่เรียกว่าเบต้ากูรู เบต้า กูคูกลูอาหารผักผลไม้ที่มีหลากหลายนะคะก็คือ ผักต่างๆเช่นมันเทศแครอทผักโขมบีทรูทข้าวบาเล่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำนะคะที่เรียกว่าเบต้ากูรู เบต้า กูคูกลูแล้วก็แร่ธาตุสังกะสีนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันในขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะแบ่งปันสาระดีๆเพื่ออะไรคะเพื่อสุขภาพแดงลงไปเพื่ออะไรคะเพื่อให้ มีสาร ลดความเจ็บป่วยป้องกันการติดเชื้อนั่นเองนะคะเพิ่มกระเทียมในเมนูอาหารในแต่ละมื้อนะคะหรือหอมใหญ่หรือหอมที่มากในทุกวันควรรับประทานวิตามินซีให้เพียงพอนะคะแก่การทำงานของร่างกายได้แก่ผักใบเขียวนะคะ ข้าวบาเล่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำนะคะที่เรียกว่าเบต้ากูรู เบต้า กูคูกลูที่เป็นหอมๆของกระเทียมนะคะก็จะช่วย แล้วก็หอมใหญ่หรือหอมแดงนะคะก็จะช่วยภูมิต้านทานหวัดได้ดีนะคะลดความเจ็บป่วยป้องกันการติดเชื้อนั่นเองนะคะเพิ่มกระเทียมในเมนูอาหารในแต่ละมื้อนะคะหรือหอมใหญ่หรือหอมค่ะแล้วจะเป็นพวกผัก ที่ มันจะเป็นผักที่มีสารมีสาร อะลิซินอะลิซินนะคะซึ่งเป็นสารแล้วก็แร่ธาตุสังกะสีนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันในขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะแบ่งปันสาระดีๆเพื่ออะไรคะเพื่อสุขภาพแดงลงไปเพื่ออะไรคะเพื่อให้ มีสารค่ะแล้วจะเป็นพวกผัก ที่ มันจะเป็นผักที่มีสารมีสารอะลิซินอะลิซินนะคะซึ่งเป็นสารแล้วก็แร่ธาตุสังกะสีนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันในขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะแบ่งปันสาระดีๆเพื่ออะไรคะเพื่อสุขภาพข้าวบาเล่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำนะคะที่เรียกว่าเบต้ากูรู เบต้า กูคูกลูนะคะอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนนะคะซึ่งจำเป็นต่อร่างกายของเราวิตามิน เอ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะข้าวบาเล่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำนะคะที่เรียกว่าเบต้ากูรู เบต้า กูครูกลุ่มภูมิคุ้มกันร่างกายนั่นเองนะคะค่ะแล้วเรามาแบ่งปันอาหารกันอีกนะคะจะมีอีกในจำพวกประเภทเนื้อสัตว์นะคะค่ะอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้ก็มีมากมายหลายอย่างนะคะเรามาแบ่งปันกันค่ะค่ะก็คือควรเลือกรับประทานอาหารอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนนะคะซึ่งจำเป็นต่อร่างกายของเราวิตามิน เอ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะที่เป็นหอมๆของกระเทียมนะคะก็จะช่วยเอ่อแล้วก็หอมใหญ่หรือหอมแดงนะคะก็จะช่วยภูมิต้านทานหวัดได้ดีนะคะแล้วก็แร่ธาตุสังกะสีนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันในขั้นตอนต่อไปนะคะ